คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหญิงได้ยินชัดเจนนะคะ
ค่ะค่ะได้ยินค่ะ
อ่านะคะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะคุณหญิงค่ะ <laughs> เวลาค่อนข้างจะกระชับนิดนึงอยากจะให้คุณหญิงเล่าให้ฟังเรื่องของชาวนาแล้วก็เกษตรกรของออสเตรเลียเนี่ยเขา
ค่ะ
ภาพรวมเป็นยังไง
ภาพรวมเขาเป็นยังไงเขาร่ำรวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
โอ้ร่ำรวยไหมนี่ก็ พูดยากค่ะถ้าแบบทำถ้าเขาทำแบบฟาร์มใหญ่ๆเขาก็คงพอจะมีสตางค์นะ
อืม อืมค่ะ
อืม
แต่ก็แต่ก็คือส่วนก็คือก็คงจะบอกว่า อ่า ก็จะเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คงมันคงจะดูแบบคนละรูปแบบกันอะไรเงี้ยนะคะก็คือ
ค่ะ
เขาก็อยู่ของเขากันได้อะนะคะก็เพราะว่า
อืม
ผลที่เขาผลิตได้นี่คือก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นก็คือผลิตผลที่เป็นใช้ในประเทศด้วยนะคะแล้วก็ส่งออกด้วย
ค่ะ
นะคะซึ่งประมาณว่าเขาบอกประมาณว่ามี ธุรกิจกสิกรรมหรือเกษตรกรรมตรงนี้คืออยู่ประมาณ 130,500 รายเลยนะคะประมาณในประเทศนี้เขาบอกว่า
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่คือ 99%เขาบอกเป็นfamily owned ก็คือเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
ค่ะ
นะคะ 99%แล้วก็แต่ก็คือก็มี แล้วก็แต่คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น ประมาณสัก เขาบอกหนึ่งชาวนาหนึ่งคนไม่ใช่ชาวนาเขาบอกว่าเกษตรกรหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะผลิตผลให้ผลิตผลที่จะสามารถที่จะฟีด เขาเรียกว่ารองรับคนได้ถึงประมาณ600คน
อืมค่ะ
ซึ่ง150คนนี่ก็คืออาจจะเป็นคนอยู่ในประเทศแล้วก็อีก450คนก็เป็นคนต่างชาติก็คือส่งนั่นคือเป็นการส่งออกนั่นเอง
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งก็บอกว่าภาพรวม ผลิตผลทางการเกษตรก็แบบคิดว่าเป็นประมาณ 12%นะคะของผลิตภัณฑ์มวลรวมของภายในประเทศ ซึ่งอยู่ในมูลค่าประมาณเขาบอก155พันล้านเหรียญนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่ง ผลิตผลของทางการเกษตรที่สำคัญนะคะก็เขาก็จะเอาแบบ top 10 อะไรเงี้ยเขาก็จะมีอันดับหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เนื้อสัตว์นะคะพวกวัว
ค่ะ อืมค่ะ
สองก็จะเป็นข้าวสาลี
ค่ะ
อันที่สามก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกนมนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้หรือว่าถั่วต่างๆนะคะแล้วก็จะมีพวกผักสด
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีแล้วนอกนั้นก็จะมีขนสัตว์ข้าวบาเล่แล้วก็พวกสัตว์ปีกแกะ
อืม
ก็อ้อยนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญ
อืมอืมค่ะ
ที่สำคัญทางการเกษตรซึ่ง ประมาณคือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำฟาร์มหรือทำเขาเรียกว่าอย่างเหมือน บ้านเราก็มี นาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นข้าวเป็นนาข้าวที่นี่ก็จะมีเป็นพวกเป็นข้าวแต่เป็นพวกข้าวที่ใช้มาทำกับขนมปัง
ค่ะ อืม
ข้าวสาลีอย่างที่บอกว่าเป็น
อันดับสอง
หรือว่า เป็น
น่าจะอยู่ในอันดับสองใช่ไหมคะ
สูงสูงระดับหนึ่ง
อืม
นะคะเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่นี่คนก็ทานซีเรียลทานขนมปังกันก็คือก็ตรงนั้นก็เอามาใช้ในการผลิตนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็อย่างพวกพืชสวน พืชผักหรือว่า แม้กระทั่งอย่างการทำไร่ไวน์อะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นจัดอยู่ใน การกระทำเกษตรกรรม
อืม
นี่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็มีเป็นที่ดึงดูดของนักลงทุน
ค่ะ
ต่างประเทศเหมือนกัน
อ่าค่ะ
ที่ เข้ามาลงทุนในการที่อย่าง เดี๋ยวจะมีหุ้นในไร่ไวน์อะไรเงี้ยนะคะก็จะมีเยอะแล้วก็
ค่ะ อืม
นำส่งออกเขาเรียกว่าส่งออกกลับไปขายที่ประเทศเขาอย่างจีนนี่คืออย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ
อืม
การมาลงทุนนะคะทำเกี่ยวกับพวกอาจจะเป็นเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็พวกเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์เดลี่พวกนมพวกอะไรเนี่ยก็คือถูกส่งกลับไปขาย
ค่ะ อืม
ที่ประเทศเขา
ค่ะ
นะคะตรงนั้นนี่ก็คือเป็นภาค
ค่ะ
กสิกรรม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าออสเตรเลียเนี่ย
อ่า
มีผลผลิตทางด้านการเกษตรกรรมเนี่ยมีทั้ง พืชแล้วก็ทั้งสัตว์
อืม
ถูกไหมคะก็คือมีพืชก็คือข้าวสาลีข้าวบาเล่ที่จะเอาไปทำขนมปังแล้วก็มีพืชผักต่างๆถามว่าแล้วก็มีเรื่องการเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ
ใช่ ค่ะ
อืมปศุสัตว์ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือปศุสัตว์
ค่ะ
ถามว่าพื้นที่ในทางการทำการเกษตรเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนคะในทวีปออสเตรเลีย
พื้นที่นะคะเท่าที่หาได้เขาบอกว่าพื้นที่โดยรวมเนี่ยเขาบอกประมาณ406
ค่ะ
แสน เดี๋ยวกัน คำนวณภาษาไทย
40 ล้าน
สี่แสนประมาณ400,000ไม่ใช่ 400 400,000เฮกเตอร์เขาบอกว่า
อ๋อ โอ้โหเยอะ
อ๋อ
พื้นที่ใช้สอยทางการเกษตรนะคะซึ่งเขาบอกว่าประมาณคิดน่าจะเป็นประมาณ61%
มาก
อืมค่ะ
ของพื้นที่ในประเทศนะฮะโอ้โหมากกว่า
ของพื้นที่
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าถ้าเราดูในแผนที่ของประเทศออสเตรเลียนี่คือก็พื้นที่ที่แห้งแล้งทะเลทรายนี่ก็
ครึ่ง ตรงกลางประเทศเยอะค่ะ
เยอะ
ค่ะ
เยอะกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ
โอเค
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า ผลผลิตทางการเกษตร นะก็มีปริมาณมากทั้งหมด 16%
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ของรายได้ประชาของประเทศถูกไหมฮะ
อืม
ประมาณ12%
12 เปอร์เซ็นต์ค่ะ
12%นะ โอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามีเกษตรกรเยอะ
ก็ อืม
แต่ก็อาจจะเป็น
ก็มีเยอะนะคะมีเยอะ
แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าเยอะมากเพราะว่าเขามีบริษัทเขามีฟาร์มใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นขนาดใหญ่
คืออาจจะเป็นเกษตรกรเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือว่าเป็น
อืม
ทำแล้วก็คือส่งให้กับมีบริษัทมารับ
รายใหญ่
อืม
ซื้อ
อ่าค่ะ
ตรงนั้นด้วยนะคะเพราะว่าอย่างถ้าเราขับรถเราไปนอกเมืองอะไรอย่างนี้คือก็จะมีการเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
ฟาร์มมิ่ง
เกษตรกรกันทั้งหมดเลยอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
แถบเขาก็จะปลูก เขาเรียกว่าคาโนล่าที่มาใช้เป็นสกัด
อ่าเป็นน้ำมัน
น้ำมัน
อ่าค่ะใช่พืช
ค่ะ
ใช่
น้ำมันค่ะ
พืชน้ำมันตรงนั้นไปแล้วก็หรือมีปลูกฝ้ายปลูกอะไรตรงนี้ก็มีอย่าง
อืม อืม
รัฐ ทางควีนสแลนด์เนี่ยคืออากาศก็จะคล้ายๆบ้านเราก็จะมี
บ้านเรา
พวกผลไม้เมืองร้อนก็มีการ
อืม
ปลูกตรงนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่งมาขายในประเทศเหมือนกันว่าอย่างที่รัฐวิกตอเรียที่หญิงอยู่ก็คือ
ค่ะ
ก็จะไม่สามารถที่จะปลูกผลไม้ได้หลายอย่างนะคะก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผลไม้บ้านเรานี่คือก็จะต้องเป็นแถบอุณหภูมิที่แบบมันร้อนชื้นนิดนึงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องส่งกลับมาขายตามรัฐอื่นๆที่เขาที่เป็นที่ต้องการอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะเออแล้วมีบรรดาพวกเมื่อกี้บอกว่ามีฝ้ายใช่ไหมฮะมีคาโนล่านี่ก็คือพืชเอา
มี
อืม
ไว้สกัดทำน้ำมัน
ทำน้ำมันค่ะ
พืชพวกนี้เป็นประเภทแบบ GMO ไหมฮะ
นี่กำลังจะพูดถึง
ค่ะ
นี่ก็จะพูดถึงพอดี
<laughs>
ค่ะ
ใช่เลยเพราะเมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวเล่าเรื่อง GMO นิดนึงพอดีแบบ ไปทำการบ้านมาหน่อยนึง
ค่ะ
เขาบอกก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าGMO ปัจจุบันเนี่ยคือที่สามารถที่ออสเตรเลียเนี่ยอนุญาตให้ปลูกได้เนี่ย
อืม
ก็คือโนล่ากับฝ้ายเนี่ยแหละ
ค่ะ
อย่างนี้เองนะคะซึ่งแต่ว่าไม่ใช่ว่าปลูกได้ทุกรัฐด้วยนะคะเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าเขาบอกว่าอย่างฝ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะ มาเริ่มให้สามารถปลูกเป็นทางเชิงพาณิชย์เนี่ยไอ GMO ฝ้ายเนี่ยก็คือประมาณปีพันเขาบอก
อืม
ปี 1996 นะคะเพราะว่าการปรับตกแต่งตรงนี้คือเพื่อให้ทนต่อพวกแมลงแล้วก็พวกวัชพืชอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมล็ดฝ้ายนี่คือก็นำมาสกัดเป็นพวกน้ำมันนะคะก็ใช้ในการเป็นส่วนประกอบต่างๆในการทำอาหารแล้วก็ใช้เลี้ยงสัตว์อะไรไปด้วย
อืม
ส่วนคาโนล่าเนี่ยก็คือถูกก็เหมือนกันก็คือถูกปรับตกแต่งให้ทนทานต่อสารเคมีใช้กำจัดวัชพืชอะไรต่างๆนะคะก็อนุญาตเพิ่งอาจจะอนุญาตให้ปลูกเป็นเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยเมื่อประมาณปี 2003
อืมค่ะ
ก็แต่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่คาโนล่าเนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้ เมล็ด GMO ใช้ GMO ได้เนี่ยมาปลูกก็คือรัฐที่ปลูกเนี่ยก็อย่างวิกตอเรียเนี่ยเขาแบนเลยนะเขาไม่ให้มาวางขาย
อืม
ให้ส่งไปขายตามรัฐอื่นได้แล้วก็ส่งออกได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือเพิ่งจะมาอย่างรัฐนิวเซาท์เวลส์แล้วก็ที่วิกตอเรียนี่คือเพิ่งจะอนุญาตให้
อืม
คาโนล่าที่เป็น GMO เนี่ยวางขายได้เมื่อปี
เขา
2008 นี่เอง
แล้วเขา
เขาแยกแยะยังไงคะเขาจะต้องติดป้ายบอกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
นะคะก็ จะต้อง ถ้าเป็นผลิตผลของออสเตรเลียจะต้องก็คือเขาจะมีป้ายมีเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยมีป้ายบอกนะคะแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือตอนเนี้ย
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าประเทศออสเตรเลียคือเขาอนุญาตให้ปลูกได้แค่2ชนิดตัวนี้ใช่ไหม
อืมใช่
แต่ว่า เขาอนุญาตให้สามารถที่จะมีอาหารนำเข้าอ่ะที่เป็น เขาเรียก GM food อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอาหาร คือเราก็จะมาเป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ อย่างเช่นเขาบอกอย่าง soybean คืออะไรนะถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองหรือว่าข้าวโพดหรือว่า
อืม
มันฝรั่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือ พวกเขาเรียกว่า GM food เนี่ยคือจะเป็นส่วนประกอบของอาหารหลักที่เรารับประทานกันอยู่
อืม
ทุกวัน
ค่ะ
อืม
นะคะ อย่างเช่นอย่าง ชิป เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
Potato chip ชิปค่ะ
ขนมที่เป็นขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ potato chip
มันทอดกรอบ
หรือแต่
มันฝรั่งทอด
ใช่ค่ะมันทอดกรอบอะไรพวกเนี้ยก็คือ
ค่ะ
แต่ตรงนี้คือมันเป็นปัญหาตรงที่ว่า คือรัฐยังไม่ได้มีมาตรการในการที่จะมีฉลาก นะในการบอกว่า มันฝรั่งทอดกรอบชนิดนี้คือเป็น GM
GM food
ค่ะ
ว่าเป็น GM food มาจาก มันฝรั่งตรงนี้คือนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วคือเป็น GM ด้วยอะไรเงี้ยไม่มีบอกนี่คือ
อืม
คนเหมือนคล้ายๆว่าผู้บริโภคที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาคล้ายๆว่าต่อต้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องการคล้ายๆว่าเรียกร้องสิทธิมากกว่า
ค่ะ
อืมอืมค่ะ
ที่ คืออยากให้ผู้บริโภคก็ต้องการที่อยากจะทราบที่มาที่ไปเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เขารับประทานเข้าไป
ค่ะ
หรือว่าสิ่งที่เขากำลังจะให้ลูกให้หลานเขาทานเนี่ย
อืม
ประกอบอะไรบ้างนะคะซึ่งที่นี่จะเป็นค่อนข้างเขาเรียกว่า serious นะคะผู้บริโภคการที่เขาจะเลือกสรร
ค่ะ อืม
ในการรับ เพราะฉะนั้นนี่คือก็ตรงนี้ก็คือยังเป็นเรื่องที่เขาก็ยังพยายามเรียกร้องให้มีการตลาดแล้วก็บอกที่มาที่ไป
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการปิดสลากบอกเลยเหรอคะสินค้าที่นำเข้าหรือว่าวางจำหน่าย
ถ้าเป็นตัวที่ตามที่อ่านมาใน article ที่เขามีการถกเถียงเนี่ยคือในเรื่องของ import GM food ที่เป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ
ค่ะ
ไม่มีบอกคือใน
อืม
เขาก็จะมีบอกแค่ว่ามีส่วนผสมของแป้ง
อืม
น้ำตาล ข้าวโพดเขาไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
หรือว่าถั่วเหลืองที่เป็นถั่วเหลือง GM เนี่ยมันเขาไม่ได้บอก
อ่าค่ะค่ะ
อืมอืมค่ะ
คือเขาจะบอกแค่ว่ามีส่วนผสมเท่าไหร่เราต้องไปศึกษาเราก็ต้องไปหาข้อมูลเอา
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น น้ำมันถั่วเหลืองเขาก็อาจจะติดป้ายไว้บอกไว้เลยว่าถั่วเหลืองนี่เป็น GM food แต่แบบนั้นอ่ะได้
อันนี้ต้อง
ถูกไหมฮะใช่ไหมฮะแบบนั้น
เท่าที่อ่านมาเหมือนเขาจะมีระบุเขาจะบอกว่ามันจะมีคล้ายๆว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวเลขหรือเป็นรหัสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่
ค่ะค่ะ
เราสามารถที่จะทราบได้นะคะว่าเป็น GM food นะคะ
อืม
อ๋อ
อืม
ถ้าผลิต
อืม
ออสเตรเลีย เพราะว่าจะแยกได้ตรงนี้คือ
ค่ะ
แต่ถ้าของที่นำเข้ามาบางที
ไม่รู้
มา
เช่น
ถึงโรงงานเราเลยแค่พิมพ์มาว่ามีอะไรบ้างแค่นั้น
เช่น อืม เช่นมันฝรั่งที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาทำpotato
อืม
chips มันฝรั่งทอดกรอบ
ไปเขาบอกว่า 90%เลยอ่ะ
อ่าอันเนี้ยก็ไม่รู้
อืม ไม่รู้ไม่ได้บอก
คือไม่ได้บอกว่ามันฝรั่งนี้เป็น GMO
อ่า
ถูกไหมคะแบบนั้น
ไม่บอกไม่ ใช่ค่ะใช่
อืม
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 และอีกอย่างมันฝรั่งทอดมันก็มีโอเคส่วนผสมหลักก็คือมันฝรั่ง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็จะอาจจะบอกแค่ว่ามีมันฝรั่ง
มี
90% แล้วก็
มีน้ำมันมีเกลือ
เกลือ
อืม
น้ำมัน
อืม
อืม
อ่า
อืม
อืม
นั่นนี่นู่นอะไรอีกอะไรเงี้ย
เออค่ะ
ค่ะค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะ
ตัวคุณหญิงเองเนี่ยนะฮะ รู้สึกยังไงกับGMO Food GM Food
ก็จริงๆแล้วถ้าในความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าอย่างที่เนี่ยอย่างหนึ่งที่จะค่อนข้างมั่นใจในการที่ของที่จะนำเข้ามาในออสเตรเลียนี่มันต้องมีการผ่านการทดสอบแล้วเพราะที่นี่อย่างที่เคยคุยไปหลายๆครั้งว่าเรื่องทำเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งถ้ามีอะไรที่นำเข้าหรือการพัฒนาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องหนึ่ง สิ่งแวดล้อมคือจะเป็นปัจจัยหลักนะคะในการที่ จะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเพราะฉะนั้นนี่คือในความรู้สึกเรื่องว่าถ้า การพัฒนาอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง โอเคอาจจะเป็นเพื่อเหตุผลในทางเศรษฐกิจแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำลายสุขภาพร่างกายในระยะยาวแล้วก็ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือมันก็น่าจะอารมณ์มารวยได้นะคะแต่ตรงนี้ก็คือเราก็ต้องว่าการทดสอบเนี่ยคือมันเป็นการทดสอบที่ไม่ใช่แค่ระยะเวลาสั้นๆ
อืม ค่ะ
ก็ควรต้องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอที่ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นอกมั่นใจนะคะว่า
อืม
สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยคือมันปลอดภัยในระยะยาวแล้วก็ปลอดภัยกับลูกหลานเราด้วย
อืม ค่ะ
นะคะตรงนั้น
ค่ะ แต่ว่ากระแสที่คุณหญิงเล่าให้ฟังนี่ก็คือกระแสของคนออสเตรเลียเองก็พยายามเรียกร้องว่าควรจะต้องลงรายละเอียดใช่ไหมคะว่าสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่บอกว่ามีสรรพคุณมี
ใช่ ก็คือเหมือน
ingredient อะไรบ้างแต่ว่าต้องบอกด้วยว่าที่มาของส่วนประกอบเนี่ยเป็น GM หรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือมันเป็นเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคที่เราต้องการเหมือนแค่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ว่าเราก็ต้องการที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็อยากจะทราบ
อืม
รายละเอียดทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือมันก็พอเราได้รับข้อมูลทุกอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็จะมีสิทธิ์ที่เขาจะตัดสินใจเลือกเอาเองว่าเขาอยากจะบริโภคไหมเพราะฉะนั้นทุกวันคือว่าอะไรที่พิสูจน์หรือมีการข้อพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีการการันตีหรือการยืนยันเนี่ยก็เหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจ
อืม ค่ะ อ่า อืม
ให้กับ อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องตรงนี้นี่คือมันก็มีข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
คล้ายๆว่า หาได้ทั่วไปง่ายๆเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็คือต้องการ
อ่า นะคะ
บอกกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ทราบกัน
ค่ะ นะคะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะคุณหญิงค่ะที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
ขอบคุณนะคะก็เป็น
สถานการณ์ของ
ในส่วนของทางออสเตรเลีย
จะบอกว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้แต่ว่าเป็นข้อมูลด้านหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อ่า
GMO
ใช่ค่ะ
นะสำหรับใน เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมพืชนะคะที่เรารู้จักกัน
อ่า ค่ะ อืมนะคะก็เป็น
นะคะว่าตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะคะพอสมควร
ค่ะในช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุย-เล่า-เม้าท์ข้ามทวีป